คนไหนนางเอกครับ นางเอกทำไมเอวสูงจังล่ะ
แววดาว แววดาวเรือนชักเลือนเลือนลองแมวจ้องแมวมองความติดลองแอว
นี่พูดอย่างนี้เดี๋ยวมีอีกคน
ด้วยตาเจ้า
นี่เขามาทำอะไรครับเนี่ย
ผ่านคอยทั้ง เคยตั้งแต่พลัง หัวใจ ไม่ทันบันได ถ่ายมาถ่ายไป ท้องทันใด
ใครทำมันวะ
กลายเป็นข่าวกับนาง ดาวเรือน ดาวมา
นางเอกคุณไหวไหมดูตุ้มเทียมจัง
ดาว
ผมขับรถนิ่มไหมครับ
นิ่มมากเลยค่ะ
ไปลงที่ไหนครับเนี่ย
สถานีตำรวจค่ะ
โอ้
บางพับค่ะไปบางพับเลยค่ะ
ครับ
ไปเรื่อยๆเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
นี่เขานั่งแท็กซี่ใช่ไหม มึงเห็นกูไม่ได้กูแท็กซี่
ทาง ผ่านต้องคอยนั่ง แต่กำเนิดตั้งแต่พลัง หัวใจ
กูปรับมาก
อาจจะ ถ้าไม่ทันดังยาย ถ่ายมา
เอาเลยครับ
ถ่ายไป
ผมขับเอง
ท้อง
ตามผมมาครับ
ใหญ่
ได้ควายตัวแล้วเว้ย
ดาวเรือนที่งามแวว
และนางเอกคุณจะถือถุงทำไมให้พลุงพลัง
กลายเป็นข่าวกับ
ครับ
นาง
ว้ายได้ค่ารถด้วย
ดาวเรือนรอในหนุ่มแถวมา เอยเรียกมา
เออห่างไม่ได้เลยเว้ย เอารถกูจะเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้เอาถุงปุ๋ยมาติดรางวัลแท้ๆเลย
ลำบากนะคะ ขอบคุณคุณแม่นะคะ
นี่แหละที่เขาเล่นเพราะสิ่งนี้นี่แหละ
ขอบคุณค่ะ
เขาเนี่ย
มึงรู้ดีจริงเลยเบล
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
พ่องุ้งงิ้งงุ้งงิ้งพ่อไม่เล่นพ่อไม่เล่น
ขอบคุณค่ะคุณแม่
ทำไมอ่ะ
พ่อหลังๆพ่อไม่เล่น
ออกมานี่ก็อยากเล่นเหรอ
ตังค์ก็ไม่มีเลย
ขอบคุณค่ะ
อ๋อตุนเลยงาน
ขอบคุณคุณแม่นะคะ
เฮ้ย แท็กซี่มึงไม่ดูลูกค้าหรอบริการหน่อยดิ
มันยังไม่ห่วงกูเลยอ่ะ ห่วงคนเดียวเลย
ระวังครับ
ขอบคุณคุณแม่นะคะ
นางเอกก้มมากไม่ได้ครับ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวหัวโผล่
หัวอะไรบอก
หัวใจ
อ๋อ
น้องสาว
ค่ะคุณพี่
ถึงแล้วครับ
จากตรงนี้เลยนะคะคุณพี่คะ
นี่ถึงบางพลัดแล้วครับ
ถึงแล้วใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่าแท็กซี่เท่าไหร่คะคุณพี่
เฮ้ยสวยอย่างนี้ฟรีดีกว่ามั้ง เอาดีกว่าเอา นี่ลงจากรถง่ายจังวะ เออครับ
ค่ะ น่ารักตบรางวัลสิคะ
ออกแล้วเหรอ ออกแล้วเหรอ
ค่าแท็กซี่เท่าไหร่คะคุณพี่คะ
อ๋อจากบางรักมาถึงนี่ก็ประมาณ150 บาทครับ
อ๋อได้ค่ะคุณพี่เดี๋ยวสักครู่นะคะ
อันนี้มันเดี๋ยวผมช่วยถือดูมึงต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมไหม
เจอลูกค้าหน้าตาดีนี้ขับทั้งวันเลย
ค่ะ เท่าไหร่นะคะเท่าไหร่นะคะ
150 บาทครับ
150 บาท
ดูสิเนี่ย
นี่นางเอกเหรอเนี่ย
นางเอกนางเอก
ใช่เหรอ
ใช่ครับใช่
ติดไว้ก่อนนะคะคุณพี่เดี๋ยวไปจ่ายต่อที่บ้านนะคะ
โอ้
นางเอก
150
เดินอยู่วะ
โอ้ ติดกูไม่ต้อง130
เอ๋ไว้ก่อน130 ติดไว้ก่อน
แล้วทำไง โอ้โหเนี่ยเอ้า
เอาทำไมอ่ะ
กระเป๋าหรือถุงปุ๋ยเนี่ย เฮ้ยเขาลืมกระเป๋าวะพี่
เฮ้ยเรื่องกระเป๋าเหรอ
เขาจะไปไหนแล้วอ่ะ
ไปไหนโน่นเขาไปแล้วไปแล้ว
อุ้ยตายแล้วลืมกระเป๋า
ไกลลูกสุดลูกหูลูกตาเลยมองไม่เห็นแล้ว
ไอ้น้องสาว
จะทำไงอ่ะ
นั่นลืมกระเป๋าทำไงอ่ะ
โอ้ยเรื่องกระเป๋าแล้วก็ต้องตามเอาไปคืนเลย
ตามไปดิตามไปคืนเขา เราเป็นพลเมืองดีต้องตามไป
ผมคืนแน่ครับมีอะไรอะไรเนี่ย โอ้โห
มันจะถือมาทำไมอ่ะ
ไม่ได้ต้องเอาไปคืนเขา
เอาไปคืนเขา อาชีพหายนี่ทิ้งพวงมาลัยไปแล้ว
ลงจากรถเนี่ยลงจากรถครับเก็บก่อน จะลืมกระเป๋าไว้ในแท็กซี่ หญิงสาวคนที่เพิ่งลงบางพลัด ขึ้นจาก บางรักส่งเธอหลัดหลัด เธอลงบางพลัดแล้วลืมกระเป๋า ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ส่วนดูกระเป๋าพบเงิน 100 บาท โอ้โห
ไม่มีเหรอ
ตัวจำนำขาดไม่ส่งดอกเขา
อ้าว
อยู่ในถุงปุ๋ยครับ บัตรประชาชน บอกภูมิลำเนา ยังเป็นนางสาวแถมงามโสภา
อยู่ที่ไหนชื่ออะไรอ่ะ
บ้านอยู่บุรีรัมย์ อำเภอนางรอง
ถูกใจ
ชื่อสกุลน้องสมปองปรีดา
แม่งชื่อเหมือนแม่กูเลยอ่ะสมปองอ่ะ
แม่มึงสมควรจดหมาย ชายบอกเลิกลามีผ้าเช็ดหน้าชุ่มโชกเปียกชื้น เธอลืมถุงปุ๋ยไว้ในแท็กซี่ กระเป๋า ได้ฟังเพลงพี่รีบมาเอาคืน จะจอดรอปากซอยรอคอยควันยืนเพื่อเอากระเป๋า มาคืนส่ง ออก พี่ผมเอาของไปคืนก่อนนะ
เออโชคดี
อยู่ไม่ได้แล้ว น้อง
รีบๆไปล่ะ
น้องรอพี่ก่อนน้องไปแจ้งความไปแจ้งความไปแจ้งความใช่ไหมน้อง
ไปแจ้งความเลย